ดีค่ะ อันนี้คือมื้อกลางวันของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
อืม
หัวหิน ยังไม่ถึงหัวหิน
ปราณบุรีแล้ว
อยู่ปรานบุรี อยู่ปรานบุรีนะคะตอนนี้เราแวะกันที่ร้านป้าเอื้องกับป้าอิ่งค่ะ
อืม
อันนี้คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมา
นี่เลยจ้ะดูแล้วกันตกใจไหม
พระเจ้า ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะเยอะขนาดนี้
โดยเฉพาะอันนี้ครับ
ใช่ใช่ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
ประมาณ 300 กว่าบาท
น้องบอกประมาณ 300กว่าบาท
น้องบอกชิ้นประมาณ 300กว่าบาท
แต่ไม่เก็ตว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ขนาดนี้
ดูมือ
ใหญ่
ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นกั้งทอดกระเทียม
อ่า อ่า
ตัวนี้เป็นกั้งแก้ว
กังแก้วอืม
ปูแกงปูใบชะคราม เป็นเมนูที่หมอท่องมาเลยนะคะว่าหมออยากกินมาก
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็อันนี้เมนูอะไรนะปลาหมึกแดดเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ หมึกแดดเดียวจ้ะ อืมอืม
โอเค แล้วนี่ก็คือเป็นปูแกะ
ปูแกะ
อันนี้คือไซส์เป็นอะไรนะ4ตัวโล
ไซส์ 4 ตัวโลครับไซส์ใหญ่
ประมาณ 700กว่าบาทก็คือ
ใช่ เดี๋ยวไปดูบิลอีกทีแล้วกัน
ได้ที่ร้านเนี้ยเขาจะแกะให้เลยเสร็จสรรพ
สรุป ใช่แล้ว ไม่วันนี้
ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ขอเวลากินก่อนนะคะ
จ้ะ โอเคค่ะ
ไม่ต้องตกใจทำไมไม่มีคนนะคะ เพราะว่าหนูมาวันธรรมดานะ ตอนนี้จะประมาณบ่ายเท่าไหร่อ่ะ บ่ายสอง บ่ายสองแล้ววันธรรมดานะจ๊ะ คุณป้ารับเฉพาะเงินสดนะคะ เขาเขียนป้ายไว้
อืม ฟักทองฟรีจ้ะ หยิบทานได้ตามสบาย
ใช่แล้วตะกี้ที่หนูไปถ่ายมานะคะ มันนึกว่าเฮียจะไม่กินนะคะ
<laughs>
<laughs> พอนางเดินผ่านหม้อค่ะ นางก็เลยเดินไปตักมาค่ะหนึ่งถ้วย
อดไม่ได้ นี่ของโปรดไง
ไหนดูดิ
นี่ เปื่อยยุ่ยเปื่อยไม่เปื่อยยุ่ยเปื่อยเลยเออเนื้อดี
หวานไหม
ไม่หวานมากฮะจี
ไม่หวานมากนะ
อืม
เราถามน้องว่าจานใหญ่ไหมคะ
อืม
น้องบอกว่าไม่ใหญ่
ใช่ แต่ไม่ใหญ่จริงแต่ไม่ใหญ่จริง
จานไม่ใหญ่จริงแต่มาเต็มทุกจาน เดี๋ยวเราจะเอาปลาอินทรีกลับ กินไม่ไหว
และและกั้งและปลาหมึก
ใช่แล้วกั้งแล้วปลาหมึกอย่างละครึ่งจาน
กินได้อย่างละครึ่งจานเองอ่ะเออ
ก็ที่อร่อยมากทุกคนแนะนำแกงคั่วอ่านก่อน
เออ แกง อืม
แกงคั่วปูก้อนใบชะคราม อันนี้แนะนำอร่อยมากอันนี้คือแบบไม่เหลือแล้วฝากก่อนนะคะ
ใช่ อืม
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เช็คบิลแล้วนะคะ ทั้งหมดเป็น 2,115 บาท รวมเครื่องดื่มนะคะเดี๋ยวเฮียจะไปขึ้นรายละเอียดให้อีกที
อืม
เนาะ
ครับโอ
เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะคะเผื่อใครผ่านมาแถว300ยอดเนาะลองแวะมาทานดู
อืม อืม
อร่อยค่ะ
โอเคจ้า
คืนนี้เราอยู่กันที่
พิก
Mövenpick Asara Resort and Spa หัวหิน
โบเวนพิกอาซาร่า รีสอร์ทอืม อืม
เดี๋ยวหมอพา room tour นะคะ ห้องที่จองมาคืนนี้นะคะ เป็น junior suite เป็น pool view
พูวิวอืม
ของเราจะอยู่ชั้น2 เปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เราจะมีโซฟาตัวใหญ่ 1 ตัวตะกี้คุณเฮียแอบงีบไปแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็มีขนมเป็น welcome food จ้า ด้านนอกเราเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ มี terrace ออกไปด้วยนะ เดี๋ยวพาออกไป นี่เลย เป็น terrace ว้าว ลมเย็น terrace ยาวมากเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเสพวิวสระว่ายน้ำ ซึ่งตอนนี้คือ 4:30มันร้อนมาก ก็จะมีเป็นเก้าอี้นั่งชมวิวให้เราด้วยนะคะ เผื่อเราอยากมานั่ง drink นั่งดัง นั่งจุบจิ๊บกันตรงนี้ก็ได้อยู่เสพวิว รับลมติดกับ terrace เราในห้องนอน <laughs> มีโซฟายาวให้ด้วย นั่งไปชิลๆได้ตะกี้นั่งทำงานไปแล้วหนึ่งเวฟ เอกเขนกนะคะ ถัดมาเป็นเตียงนอนจ้า อุ้ยนุ่มแน่นเด้ง ดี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 หมอนเยอะมากค่ะทุกคน
อืม อืมใช่
8 ใบค่ะ
เออ เยอะจริงเออเฮียชอบที่ตกแต่งหัวเตียงสวยดี
สวยเนาะ
สวยดีรูปประกอบอะไรเงี้ยรูปภาพที่ติดสวยสวยสวยอืมอืมใช่
feel สวยดีใช่
โอเค
แล้วส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นตู้นะ เรียกตู้ได้ไหม
อือฮึ
เนาะเป็นตู้มินิบาร์
ตู้ใส่ตู้เย็น
<laughs> อันนี้จะเป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ
อ่าฮะ
จะเป็นแบบแคปซูลจ้า
อืม
มี4ถ้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกชากาแฟน้ำตาล
อืม
น้ำดื่ม
ครับ
ตู้นี้นะคะจะเป็นแบบ snack ไหมเนาะมาม่าขนมกาน้ำร้อน
อืม
แล้วถ้าใครอยาก drink ก็จัดไปนะจ๊ะ แล้วก็มีที่เปิดขวดมีแก้วอะไรให้ครบเสร็จสรรพค่ะ แล้วก็มีใบราคาเรียบร้อยนะคะ
อืม
ส่วนฝั่งนี้เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็คือมีเครื่องดื่ม เช่นกันค่ะ มีใบราคาอยู่อ๋อแต่พี่เขาบอกว่านมฟรีนะจ๊ะไว้สำหรับชงกับกาแฟ
อืม ใช่ใช่ไว้กินกับกาแฟ
ขอเพิ่มได้ด้วยนะคะ
อ่า ครับ
ที่นี่ขอน้ำเปล่าแล้วก็ขอนมกาแฟเพิ่มได้
ได้
มุมนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ทรงนี้แหละเขาเรียกโต๊ะเครื่องแป้ง <laughs> แบบนี้เลย
อืม
นี่ค่ะ ห้องน้ำของเราไฮไลท์มากเลยค่ะ นี่เดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจออ่างล้างมือก่อนไซส์ใหญ่นะคะ กระจกบานใหญ่มา
อืม
ก แล้วข้างนี้ก็จะเป็นพวก amenity นะคะ ไม่เยอะมากเนาะ
อืม
เพราะเขาอยู่ในขวดอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
สบู่กับ body lotion ค่ะ
อ่า
ผ้าเช็ดมือยาสีฟัน แล้วก็ shower cap
อืมครบถ้วนมีน้ำมาให้ด้วยอีกสองขวด
ใช่
ดีเลย
ผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ด หัว
หัวอืม
<laughs> นี่เลย ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้
อ่างใหญ่มากอ่ะ
อ่างใหญ่จ้า
เออคือแบบว่าเฮียลงไปได้ทั้งตัว
ชิลชิลแต่ว่าไม่ใช่จากุชชี่นะคะเป็นอ่างแช่ธรรมดาใช่ใช่
เออ ไม่ใช่ อ่างธรรมดาอ่างแช่แหละอืมอืม
มุมนี้จะเป็นเหมือนที่แขวนร่มแล้วเป็นที่นั่งไหมเฮีย
ไม่รู้ฮะวางกระเป๋าเปล่า
เนาะคือ เหมือนวางของวางกระเป๋าที่นั่งอะไรเนาะแล้วก็ข้างนี้มีกระจกด้วยนะคะ
เออเหมือนที่วางกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะอืม อ่าฮะ
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีไม้แขวนเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นชุดคลุมนะคะแล้วก็อ้าวมีเตารีดด้วยจ้า
อ่าฮะ อืมนะ
เรามีตะกร้าใหญ่มากดูดิ
เออ
เอาไว้ใส่ของไปเดินชายหาด
อือฮึ
มินิเซฟค่ะ
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์รีดผ้ากับที่ซักผ้าแล้วก็
อืมฮึ
slipper อ๋อ you ใส่ไปแล้วใช่ไหม
<laughs> เชียร์ใส่อยู่
มีตาช่างแล้ว
เฮ้ยโห อย่าใส่เลยอย่าช่างเลย
ตามหาตาช่างอยู่
อย่าช่างเลยอย่าช่างเลย
ด้านหลังหมูมีลิ้นชักเป็นที่เสียบยากันยุง
อือฮึ
ก็โอเคนะ แล้วก็นี่
อือฮึ
แต่ที่นี่คือเป็นไม้ละอันยาวมากอะทุกคน
ใช่ คืออืม
มันคือที่ใส่รองเท้านะคะ
ใช่อืม
ที่แบบเราใส่รองเท้าปุ๊บแล้วเราก็สวมปุ๊บ
ใช่ เออไม่ต้องก้มลงไป
ขึ้นมาแบบนี้
ใช่เราจะได้ไม่ต้องก้มลงไป
มันยาวมากเลยอะทุกทีเห็นนะมันสั้นกว่านี้
เออนะ เออมันจะเป็นพลาสติกสั้นๆโอเคโอเค
ครบ จากอ่างน้ำใช่ไหมคะเขาจะแยกโซนสองข้าง ข้างนี้เป็น shower ข้างนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ค่ะนี่ส่วนของห้องน้ำนะคะ เฮียรอดนะคะมื้อนี้
สบายมาก
<laughs> และส่วนมุมนี้นะคะก็เป็นห้อง shower อาบน้ำ
อืม
มีทั้ง shower ธรรมดาและ shower อันสูง
มี rain shower เป็นฝักบัว
ๆ ใช่
เอออันนี้ก็มีเป็นพวกครีมอาบน้ำแล้วก็
ของใช้ อ่าฮะ
แชมพูนะครับ อ่า
ตาเอ๋ มีไฮไลท์ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออ
<laughs> นี่ rain shower แบบเอาด
นี่ไงดูดีเห็นเปล่า <laughs> เออมันใหญ่มากอ่ะเอาดอแท้
ที่จะพูดแบบเอาดอ
เออเจ๋งว่ะ เออเก๋ดีเก๋ดี
เดินไปเดินมาเอ้ามีตรงนี้ด้วย
เออเป็นพื้นที่หลบซ่อน
ใช่ใช่ใช่
เออ
ค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะที่จองมานะมันเป็น junior suite pool view
อืม
เฮียจองมานะราคา 2,000
2,905 บาทมั้ง
อ่ะแถวๆนี้แหละ
อืมสิทธิ์ member อืม
ใช่สิทธิ์จาก Accor
อืมฮึ
Member นะคะ
ครับ
ย้ำทุกคลิปเลยว่าเราไม่ได้สปอนนะเราซื้อเองนะเราจ่ายเองนะ
อืมเออเมมเราจ่ายเองนะจ๊ะห้องที่พัก
<laughs> ใช่
จ่ายเองนะจ๊ะเพื่อเพื่อนเพื่อนชาวเราทั้งหลายจะได้รู้ว่าอ๋อจ่ายตังค์ขนาดนี้ได้อะไรบ้าง
<laughs> ก็ได้นะคือมันเรียกว่าเป็นการวางแผนการใช้เงินชนิดหนึ่งในการซื้อความสะดวกสบาย
เออ ใช่ อืม อ่าอ่า
ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้หมอแวะลงมาข้างหน้าหาดนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารเช้า แล้วก็น่าจะเป็นห้องอาหารเย็นด้วย นี่เลี้ยวสระว่ายน้ำก็ติดทะเลเหมือนกันจ้า ความลึกสระ
ความลึกเมตร 55มิดหัว
เมตร 55
ของเฮียพอดีคอ
สูงเท่าไหร่วะ สูง158นะ
เออ
เหลือก็ตรงขอบหน้าผาก พอดีหมอว่าแจ้งเขาไปว่าเดือนนี้เป็นวันเกิดเฮีย กว่าจะนึกได้คือจะสิ้นเดือนแล้วค่ะ น้องเขาก็เลยมีเค้ก birthday มาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาน่ากินหรือเปล่า วีบ วีบเป็นช็อกโกแลต
ร้อนแรงสุด
<laughs> นี่ครับเค้กช็อกโกแลตหน้าตาดูดีน่ากินเชียว ขอบคุณนะคะ Morning นะคะทุกคนเช้านี้นะคะเราอยู่ที่ Mövenpick Asara หัวหินใช่ไหม
ๆเออนะโอเค
เราลงมากินมื้อเช้ากันละค่ะก็รายอาหารก็ประมาณหนึ่งนะคะไม่ถึงกับเยอะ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 อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็มีครบมีอาหารไทยมีอาหารฝรั่งอะไรอย่างงี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออ เออก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่แล้วก็มีอาหารไทยมีแกงเขียวหวานเอ้ยแกงอะไรวะต้มข่าไก่
อ่ะอมต้มข่าไก่ด้วยโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็รายอาหารประมาณหนึ่งค่ะก็ถือว่าครบ
เออเออเขาครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่นะ
เราใช้สิทธิ์ member เนาะ
ครับรถ
เป็นลด 50% ใช่ปะคะ
ใช่แล้ว
ปกติหัวละจะประมาณ750
จะก็เขาก็สำหรับ member เหลือ700
ใช่แล้วเราก็เป็น
แล้วก็เป็นโปรสำหรับ member 50%ก็เลยเหลือประมาณเหลือ700แหละสองคนอ่าฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวขอกินมื้อเช้าก่อนนะคะ
โอเค ครับ
มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาเบรกมื้อกลางวันของเรานะคะ ที่หัวหินที่นี่คือ ครัวห้วยทรายค่ะ เป็นร้านดังในหัวหิน หัวหินไหม
จริงๆชะอำแล้วแหละ
ชะอำหัวหินใกล้ๆกันเนี่ยแหละ
ชะอำชะอำชะอำจริงๆร้านก็อยู่ฝั่งชะอำ
เขาเป็นร้านดังของที่โซนนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วเรามากินกันบ่อยนะ เมื่อก่อนที่มากับเพื่อนๆนะคะ
อืม
เหมือนไม่แน่ใจว่ารีวิวไปแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีวิวใหม่
อืม อืมอัปเดตอัปเดต
ใช่ใช่ใช่
อัปเดต 2023
ใช่ใช่ตอนนี้เรามาถึงประมาณบ่ายสองโอ้ คือแบบ เซตกลางวันคงกินเสร็จกันไปหมดแล้วอ่ะโต๊ะเต็มไปหมดเลย
อืม
เราสั่งกันไป3 เมนูนะคะ เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันค่ะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ2ออเดอร์ของเรา หอยเชลล์ โอ้เชลแล้ววะเชลชีส
หัวชนอบชีส
น่ากินมากเลยเมื่อกี้เขามาแล้วมันแบบหอมหอม มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว จานเป็นสำเหม็นจ้า
ผัดสามเหม็นอ๋อเป็นแบบทะเล
สวัสดี
นี่และนี่ก็คือ
สำเหม็นครับ
ผัดสามเหม็นทะเล ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอส่วนกระทะร้อนหอยนางรม
อันนี้ก็คือ เราส่วนร้อนหอยนางรมโอเค
แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมีข้าวเปล่าจ้าเรามาสองคนเขาก็จะให้มันหนึ่งโถจุกๆแบบนี้เลย
แล้วเราก็นะ กินกันดีกว่าครับ
ใช่
กลิ่นมันหอมเยอะเยอะเหลือเกินโอเคครับ
อิ่มแล้วค่ะ
ครับ
อิ่มแบบจุกๆเช็คบิลแล้วนะคะ3 รายการก็คือ800
เออ ใช่
บาท
ครับ
มีน้ำ1 ขวดแล้วก็ข้าวฟรีจ้า
ใช่ ใช่ใช่
อิ่มแบบจุกๆ
เออเยอะมากอ่ะ กินแล้วอิ่มแบบโอ้ไม่ไหวละ
ผัดสามเหม็นอร่อยมากกุ้งตัวใหญ่แล้วก็ปลาหมึกก็คือแบบเด้ง
เออใช่ อ่า
สู้ฟันอร่อยมาก
อ่า อ่าอ่า
ชอบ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 
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปกันต่อจ้าครับ
มาค่ะ อีกหนึ่งคืนของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Springfield Village อันนี้ฝั่งสนามกอล์ฟ
ใช่ครับฝั่งสนามกอล์ฟใช่
ใช่ไหมแล้วเขาก็มีฝั่งทะเลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีสองข้างอืม
อันนี้เข้ามาฝั่งสนามกอล์ฟเข้ามาลึกเหมือนกันเนาะ
อืม อืมเดี๋ยวให้
<laughs> ตะกี้เฮียพาเข้ามานะคะ เดี๋ยวหมอพา room tour กันดีกว่าค่ะ พามาดูห้องน้ำก่อนนะคะ เราเลี้ยวเข้ามาเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเลี้ยวมาปุ๊บเราเจอห้องน้ำเลยนะคะเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะ
อืม อืม
นี่มีอ่างล้างมือ ตรงนี้ก็จะเป็นของใช้นะคะ เล็กๆน้อยๆ
อืม
แล้วก็จะมีชักโครกและสายชำระค่ะ
อื
เลยไปเป็น
ม
shower box จ้า
อืมนี่โชว์บอก
ใช่ มี rain shower ด้วย
อ๋อ
แล้วเราเข้ามาเนาะ เราจะเจอตู้เสื้อผ้าสูงสูงอะทุกคน
อืม
เป็นตู้แบบคลาสสิกหน่อย มีหมอนด้วยนะคะ2ใบชุดคลุมอาบน้ำ
อืม
แล้วก็มีร่ม แล้วก็มีเซฟจ้า
อืม
ฝั่งนี้เรามี sofa bed ด้วยนะคะ อ้ายเมื่อกี้เอกเขนกไปแล้วเกือบหลับอะ
อืม
นั่งชิวๆดูหนังได้นะคะ
ใช่ อ่า
จากตู้เสื้อผ้าเราเนาะก็จะมีตัววางของค่ะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์มินิบาร์เล็กๆ มีชากาแฟแล้วก็ อะไรวะ กาน้ำร้อน
กัน ง่วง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 
<laughs> มีความง่วง แล้วก็ตู้เย็น
อืมฮึ
มีน้ำดื่มให้2ขวด ข้างนอกอีก2ขวด
อ่า
เป็น 4 and then ทีวีเฮียข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ใช่ ครับ ซาบา
อ๋อ soundbar
อืมอืมอืมฮึ
จ้ะ และนี่ก็เป็นเตียงนอน king size นะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม ใหญ่มาก
อ๋อ ก็นุ่มอยู่นะ
อืม
ได้
อืมฮึ
นุ่มๆ แน่นๆอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็มีโต๊ะหัวเตียงให้เราด้วยนะคะ
สองข้างเลยแล้วก็ไฟหัวเตียงเรียบร้อ
สองข้าง ใช่เราไม่ต้องตีกัน
ย
เฮียบอกว่าเขามีหมอนให้เลือกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว
อยากได้หมอนขนเป็ดกับ
แบบยังไงแต่
อะไร
โทรกดศูนย์
นุ่มแน่น firm อะไรอย่างนี้ก็
<laughs> กดศูนย์จ้ะ
แจ้ง
ใช่
reception เนาะ มุมนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ออกแนวคลาสสิกนิดหน่อย
อืมโต๊ะเครื่องแป้งเลย
อันนี้มันแตะได้ปะ
ไม่ได้เป็นสวิตช์ไฟปิดเปิด
ไม่ได้ <laughs>
อ่า
แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ
ครับเอ้ยไฟเก๋ดีแฮะอืม
ใช่ ไฮไลท์ของห้องนี้อยู่ข้างนอกค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
จ้าเอ๋นี่เลยไฮไลท์ห้องนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ อ่างจากุชี่
เอาดอด้วย
ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่มาก
อืมฮึ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก <laughs> พูดสามใหญ่มาก
<laughs> ใช้คำว่าใหญ่ได้เยอะอีกแล้ว
ได้เปลืองอืมโอเค
ใช่แล้วก็จะมีเป็นอะไรอะชิงช้าเหรอ
อ่าฮะ
เรียกชิงช้าได้ไหม
ได้ฮะ เออใหญ่จริง
อันนี้เหมือนเขาน่าจะ maintenance มาใหม่
ดีเออเปลี่ยนมีบ่งมีเบาะใช่
มันดูแบบโอเคมาก ใช่ แล้วก็ตรงนี้จะเหมือนเป็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหมคะ เผื่อเราจะซื้ออะไรมาจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเนาะ
ครับ ชิล ใช่ ชมวิวต้นมงต้นไม้
อันนี้ก็คือวิวของเราที่มาพร้อมกับเมฆฝนค่ะทุกคน
อืม
ฟ้ามืดไล่หลังมาเลยนะคะ แล้วห้องเรานะคะ ก็ take view สระว่ายน้ำจ้า เห็นสระว่ายน้ำป่ะคะ
นี่
ใหญ่มาก แต่ว่าเราโดนกล้วยพัดบังอยู่นะคะ หมอชอบตรงที่เขามี
เราตักผ้า
บางที่อ่ะคือแบบอยู่ติดสระเลยอยู่ติดทะเลเลย
ใช่
แต่มันไม่มีราวตากผ้า
อืม ครับ
บางทีแบบเล่นน้ำเสร็จแล้วต้องมาพาดตามเก้าอี้
อ่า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 มันไม่ค่อยสะดวกใช่ดีเลย
<laughs> อันนี้ดูมีระเบียบเรียบร้อยนะมีให้เราได้ตัก
ครับ
ห้องนี้เฮียจองมาเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ2,000ถ้วนไง
2,000 บาท
บวกนิดหน่อย
รวมอาหารเช้าวันนี้เป็นคืนวันศุกร์
อืม ครับ คือวันศุกร์ใช่
ส่วนใหญ่เขาน่าจะมาตีกอล์ฟกัน เพราะตะกี้เห็นรถจอดเยอะมากเลย
ใช่
แล้วก็เห็น
เออ
รถกอล์ฟกับพี่แคนดี้เต็มไปหมดเลย
วิ่งกัน อ่าอ่า อ่าอ่า
เยอะมาก
อ่า เราพวกไม่ได้มากอล์ฟเรามานอน
เรามานอนเราเปลี่ยนที่นอน
พักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศ
ตอนนี้ลมสงบนิ่งมากเพราะว่าฝนมันน่าจะตก
ใช่อืม
Morning ค่ะ เช้านี้ของเราที่สปริงฟิลด์
อืม
เขาเป็น à la carte พี่เขามีใบเมนูมาให้เนาะ
อืม
แล้วเราก็เลือกคือจริงๆเราติ๊กไปประมาณ2อย่าง พี่เขาคงเห็นว่าเราน่าจะกินเก่ง
อืม อืม
เขาก็เลยจัดชุดใหญ่มาให้เลยค่ะ
นี่เลยจ้าดูสิโอ้โห
จริงๆแล้วหมดติ๊กไปแค่ breakfast กับข้าวต้มนะคะ
ท่วม เออ
พี่เขาก็เลยจัดมาให้ทั้งข้าวต้ม ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้ง breakfast แล้วก็ครัวซองและคอนเฟกนะคะส้ม
เลยเลยดูดูดูข้าวต้ม
แถมพี่เขายังบอกว่าสั่งได้จนอิ่มนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว เติมเติม <laughs> เติมได้อีกอันนี้นี่นี่โอ้โห นะ
character เราคงดูรู้ว่ากินเก่ง
ใช่ จ้ะ
จัดเต็ม
ประมาณนั้นอ่า
กินข้าวเช้าก่อนนะคะ
คลา